ทำบุญได้นะครับพี่เบนซ์อยู่ไหนไม่รู้พี่เบนซ์อะ
ร่วมทำบุญด้วยเชิญคณะกรรมการช่วยเดินได้ด้วยนะครับเพราะว่าวันนี้เดี๋ยวร่วมทำบุญกับน้องซันด้วย
ครับ
นะครับน้องซันร่วมทำบุญกับทางวัดคืนนี้ สองหมื่น บาท
ครับผมโอ้ย
นะครับเป็นผู้พระป่านะมอบไปกับทางวัดเราก็จะดูใจไรอันแหละว่าจะร่วมทำบุญอีกเท่าไหร่
น้องซันเขาควักตังค์ตัวเองเปล่า
เอ้า
ฮะ
ต้องคุยกับเขาเลยล่ะ
อ้าวเหรอ
ต้องคุยกับเขาเลย
หนูหนูหนูร้องเพลงไปลูก
ครับ ติดพุ่มไปหน่อยนึกว่ามาให้รางวัลให้ไปติดพุ่ม
ออกมาหน่อยสิออกมาหน่อยสิคนเขาอยากเจอ
ครับ อันนี้นะฮะร่วมทำบุญนะครับ
นะ จ้าจ้าจ้า อ่ะ อันนั้นเพลงอะไรลืมไปแล้วกระแสเข้ามาสิครับ ขอบคุณครับ ถ่ายรูปเลยครับได้เลยฮะ มา กระแสเหรอแม่ จ้า
ครับเรามีกรรมการนะฮะช่วยไว้กระบาดบอกคุณด้วยนะ
พยับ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 เข้ามาสิกระแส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 เข้ามาสิพยับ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 เข้ามาสิกระแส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 เข้ามาสิ หางเครื่อง หากว่าคุณรักปักดวงใจปองแต่คุณมัวนั่งมองฉันก็ขอติดไล่เข้ามา ติดเข้ามาสิถ้าจะรีรักสาวต้องก้าวไว้ลูกกระท้อนนาถ้าจะให้หวานค่อยค่อยทุบรักทางหวานขึ้นมาได้หากว่าชอบฉันมันมาเอาใจจะไปไหนลูกไก่ในกำมือให้ยับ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 เข้ามาสิกระแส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 เข้ามาสิให้ยับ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 เข้ามาสิกระแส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 เข้ามาสิ มาก็หน้าลุงบุญก็เจ๋งแจ๋วเชื่องดังแมวง่วงนอนในกุฏิให้คนมือแม่ขูดมะพร้าวดิบบีบกะทิเมื่อไร จะได้มันก็ก็รักเขาเฝ้าแต่มองตาหากต้องว่าสองว่าโทยังขาสั่นเกิดมาเป็นชายถ้าหัวอายกันอีกกี่วันจะได้ดอกไข่แดงพยับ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 เข้ามาสิกระแสกระแสกระแสกระแเข้ามาสิขยับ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 เข้ามาสิกระแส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 เข้ามาสิ ขอบคุณครับผมนะ
ต่อไปอีกหนึ่งผลงานเพลง อ่า